ลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย
นี่ปลาที่ไปลงวันตะกี้นะครับ
ผูกด้วยเชือกจูงควาย
เด็ดเด็ดเด็ดนี่
เอนกายแล้วสิ้นลำเค็ญ
ปลาส้มตับจอง อันนี้จะทอดนะครับ
ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็น
อันนี้จะทอดนะครับจะทอดกรอบกรอบใส่น้ำครับ เหมาะเหมาะ
ข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น
อันนี้อันนี้ครับไซส์พิเศษ จะเอาลงซา
ข้าเป็นแค่คนชาวนา
ก่อนครับ แต่นะ ไอ้เนี่ยทาน
บ่ บ่เหลือ
ครับ เอ พี เอ็น พี ละดอยครับผม นะครับบรรยากาศมาหาปลาอีกรอบนึงครับ ชมเลยนี่พานนท์กำลังแกะปลานะครับ ไอ้โยนมาแล้ว
โอ้
โว้ยงูเหลือม ลูกงูอีกอะ ครับ เอาแล้ว สีฟ้ากับสีบานเย็นนะครับสีน้ำเงินสีบานเย็น อัพอัพอีกแล้ว เอ้ยมันเรียบร้อยแหมล่ามาเล
โอ้
ย
แน่นอนว่ะ
พานั้นมานเว้ย ปลาลาดแหมแล้ว นะครับหบหัวอะไรเงี้ย โหดร้ายจริงๆว่ะ โอ้หบหัวกูกามา
ไป ไปจับหางโดดนะเว้ย
ครับมาแล้วนี่อีกหนึ่งตัวครับ
เอาเอาใส่นี่ดิอาร์ตเอาวางนี่ดิเอามันนอนเรียงกันนี่ดิ
นี่ครับนี่ครับ ตัวผู้กับตัวเมียหรือเปล่า
ขนาดอยู่ข้างบนปลาช่อนยังโดดขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อ
โคตรใหญ่ครับนี่ ตาลิมเขาโจ้เฮ้ยกี่โดบอกเฮ้ยปิ้งปิ้ง
พอมาทิศเนี่ย
นี่ ตัวสีตัวงามๆเนาะ หม้อกุ้งเต้นออกโลโล ขนาด นี่ครับฝีมือ พานนท์พานนท์
ไฟฟ้ามาแล้ว
ดู
ตอนนี้ไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
ไฟยังมาติดกำเตี้ยเนี่ยพอดู
เนี่ยไฟฟ้ากำลังเข้ามาแล้ว
ไปข้างล่างอ่ะปลาข้อใหญ่ ยัง
ไอ้ยบินไม่อยู่
จะดูมัน
เซ็นเซอร์มาตัน จะมาแอร์ใส่มันอยู่อัน
เดี๋ยวโดน เออเดี๋ยวโดนแบนอีก
อันนี้ พานต้อมนะครับมาจากขอนแก่นเหมือนกัน
เออ
เก็บปลาใส่ถุงนะครับ
จับถุงใส่ปลา
พานภูกับพานแดงกำลังก่อไฟนะครับ กำลังจัดพื้นที่
หลบฝนหลบฝน
ครับพานนนกับพานนัน
ตีน้อยนะหลบฝนหลบฝนฝนก็ตกด้วยเนี่ย
ก็ยัง สั่งแห่อยู่ บ่มีไฟยกจำกำเตือนเนี่ย เราก็ตัดเหมือนแล้วเนี่ย
เราเราก็อยู่บนนี่หว่า
อ๋อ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  เรียบร้อยแล้ววะเรียบร้อยแล้ววะ ยังไม่เรียบร้อยเลย เอาผมยกจับเนาะ ยกพอรอบเนาะ อืม
จากข้างบนแล้ว
จำกับมี
มาเลย
โดนนะโดนนะ โอ้ยไปมาเข่าเอามือกัน นะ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  จัดงามยกหน่อยอ่ะมาหาเนี่ย ไอ้ปลาซีตัวเดียว อ๋อ อ๋อตัก เขามาห้ากิน ดิบกินกุ้งเหีย กุ้งสปักบ๊อบเนี่ยบัดอืมมึง นะครับนี่พานโพกำลังยกยอพานนนพานนันอยู่นู่นนะครับ นี่พานต้อม พานแดงก่อไฟครับอือ งั้นฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กุ้งมาเลย
นี่นี่นี่อันนี้ป่าที่ไปลงมาตะกี้นะครับ เด็ดเด็ดเด็ดนี่ ปลาส้มปลาจอมมาก นี่ทอด อันนี้จะทอดนะครับ
อ่าอันนี้จะทอดนะครับ
จะทอดกรอบรอมันเสด็จน้ำกำ เหมาะเหมาะเหมาะ อันนี้อันนี้คัดไซส์พิเศษ จะเอาลงซา นี่ปล่อยแชะโอ้แตกแล้วกันเนี่ยนั่น
บอ บัลเลีย
นะครับ
สุดยอดเลยเนี่ย อ่ะ มีจ่ายกับตัวมาเด้อ เอ พี เอ็ม พี ไรดอยนะ
อ่ะอ่ะหกหก
ฮะหกหยัง
อันนี้
กุ้ง
อันนี้ พี่นันนะครับ พี่นัน
พานันพานัน ขอโทษนะครับ แต่งตัวไม่สุภาพขอโทษด้วย มันเปี้ยมะม่วน แต่เก่งน้อยมันเขาขา ใช้ปากกันนะนะ ไปตกจับมันกี้นี่ ดอกมาหินนักเตะนักแวดเลยนะประเดี๋ยวนี้ เต็มก้นห้วยก้นหม้อเนาะ กุ้ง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 เต้นกุ้งเต้น
เป็นประจอม
เดี๋ยวจะแช่กุ้งเต้นกำเด้อเดี๋ยวเด้อ จังงาม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สลับ